สวัสดีครับ ผมจะมารีวิว เอ้ยพบกับผม พี โอ เอ็น แล้วก็ เอ็น วี วาย นะครับ ผมจะมารีวิวกับโปเกมอนครับ และนี่นะครับดูกันเลยครับ บึกบึกธรรมดาก่อน โอโอรส โอรสก่อน แล้วก็นิมเฟีย เคโรลิวัน ก็ชู เอ้ย ไอไอไอนี่ผมลืมชื่อมันนะครับ ขอขออภัยครับ เรียกชื่อ ไอ เอ ลาจิโกไอกล่องนั้นก็ไม่รู้ครับ ต่อไป โซนัส โซนัสสึ โกโกส ไลชู ยูซิโอ ไฟเอโร่ ไลชูไลชูต่อโฮลุโด นี่ฮาริวารอนฟอกโกฮิโรมัสึ พัมจินโอรัสเพิ่มครับ โอ้ยกาทองครับกาทองไปแล้ว นูเมล นูเมลอัดอะไรครับที่ผมเรียกต่อไปตัวละ ตัวละขอขอไปครับตัวนึงครับ นี่ครับต่อไป ไม่รู้ครับเคโรลิมออร์แกนิก วีวียอง นี่นี่ตัวอะไรไม่รู้ครับ
เห็นตัวเต็ม
นี่ครับแล้วก็ไอ้ กาเซียส และ นี่ อีก้า นี่ครับการทั้งหมดนะครับ นี่อยู่เป็นร้อยครับ เกลัดเนี่ย เฮ้ยมันกลับหัวแล้วเนี่ยเกโกกาชิระครับเนี่ยครับมีหมดครับโอ้ยตัวซ้ำครับ ออร์แกนิกเพศชายเพศหญิงผมมีหมดครับเพศชายครับ นี่ครับเกโคกะนี่ครับ ต่อไป เราจะมาการ์ดทอง มา รีวิวกันเลย โอ้โอ้เดี๋ยว นี่ครับ ฟิเซอร์ ฟิเซอร์ซ้ำ เอ ลังไหมกับ โซเนอาร์ต เลติออสเลติอาร์ต เมโลต้ากาดอน อะไรอะไรก็ไม่รู้ครับการเงิน อะไรไม่รู้ครับอันนี้มิวมิวทูเอ็ก บาชโมกับเอ้ยเมกาบาชโมกับเมกาลูคาริโอ มิวทูวายเมกามิวทูวายครับไม่รู้เมกาลิสดอนไม่รู้ เมกาเลติอัส ต่อไปรู้ครับเมกาเลติออสเลติอัส ไม่รู้ครับเมกาเกลดอส เมกาเก่งกะ เก่งก้า ไม่รู้ครับเมกามิวทูวาย เอ้ย ไปครับไป โอ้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 ย โอ้ยเรียครับเนี่ย ตัวละครกันมั่ง นี่ครับพ้องของซาโตชิครับต่อไปก็ยูริก้า อารัน ซาโตชิ ซิตอง แกงล็อกเก็ต ยูริก้า เซเลน่าเซเลน่า ด็อกเตอร์โอกิโด พาตอน แค่นี้แหละครับ ผมขอจบการรีวิวแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ